ห้าเก้า นะครับ มีไหมครับมีนะครับมีมาในเด่นแปดนะครับ มาในหลักร้อยนะครับ หวยเด็ดจัดไปนะครับจัดทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้วิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม อ่านะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นนะครับเลขเด่นนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปในเด่นสามแล้วก็เด่นแปดเลยนะครับจะเป็นสองสูตรนะครับสองสูตรนะครับสูตรแรกนี่จะเป็นสูตรได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับก็ ที่สถิติก็คือเข้ามาเจ็ดงวดติดนะครับมาพลาดไปงวดนั้นเลยครับที่เก้าเยอะๆเก้าเก้าเก้าอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็กลับมาเข้าใหม่งวดที่แล้วเข้าไปในเด่นแปดนะครับแล้วอีกสูตรหนึ่งเข้าไปสามนะครับสูตรแรกนะครับก็คือนะครับจะเป็นสูตรนะครับบนล่างนะครับชื่อสูตรว่า สูตรบนล่างห้าห้านะครับ นี่นะครับสูตรบนล่างห้าห้านะครับผม เอ่อเข้ามาเจ็ดงวดติดเนาะมาหลุดเก้าเก้านั่นแหละครับสำหรับในสูตรนี้ยังไงก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นเป็นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับก็ไม่เข้าใจแน่นอนนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับผม สูตรแรกนะครับก็จะเป็นบน ล่างห้าห้านะครับก็คือ จะหานะครับในงวดของวันที่หนึ่ง ตุลาคมเนาะเอาผลงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในงวดของวันที่ สิบหก กันยายนก็คือสอง สี่ สี่นะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด สำหรับในสูตรนี้นะครับเราจะนำนะครับในหลักแสนนะครับนำในหลักแสน ก็คือสอง แล้วก็นำในหลัก หมื่นนะครับจะเป็นสี่ หลักแสนนี่จะ บวกนะครับหลักหมื่นนะครับจะเป็นคูณนะครับ ก็คือเก้าทั้งสองตัวเลยนะครับ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สี่ เก้านะครับเป็น สี่ เก้านะครับ สามสิบหกนะครับต้องพึ่งสูตรคูณครับนะครับจะได้ไม่ผิดนะครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับ ยังนะครับยังไม่ใช่ตัวเด่นนะครับก็คือเราต้องนำไปบวกด้วยเลขคงที่หนึ่งนะครับ เลขคงที่หนึ่งตัวนี้นะครับก็เหมือนกับบวก เก้านะครับแล้วก็คูณเก้านะครับก็คือต้องเข้าไปคูณไปบวกทุกงวดนะครับ เท่ากับแปดนะครับ เด่นบนนะครับล่างนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เจ็ด แปดนะครับผลเลยนะครับในงวดของวันที่สิบหกนะครับ ตุลาคมก็ออก แปด สาม แปด เก้า สาม ห้า เก้า นะครับ มีไหมครับมีนะครับมีมาในเด่นแปดนะครับ มาในหลักร้อยนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่ อ่านะครับผลในวันที่หนึ่งตัวเออนะครับ <laughs> จำสับสนแล้วผมต่อไปหาในงวดของวันที่สิบหกนะครับตุลาคม นำในหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือแปด หลักหมื่นก็จะเป็นสามนะครับ บวกกับคูณนะครับ ก็จะเป็นเก้า แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด สาม เก้าเป็น ยี่สิบเจ็ด บวกกันเป็นสี่บวกด้วยเลขคงที่หนึ่งเข้าไปเท่ากับห้านะครับ เด่น ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสองตัวนี้นะครับสี่แล้วก็ห้านะครับในงวดของวันที่สิบหกนะครับ ตุลาคมก็ไปดูนะครับงวด ก่อนนะครับนี่นะครับก็ให้ดูเลยนะครับก็คือ จะเป็นสูตรนี้แหละครับสูตรห้าห้านะครับ ตั้งแต่ในงวดของวันที่ สิบหกนะครับสิบหกมิถุนายนนะครับ ก็มานี้งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นงวดของวันที่หนึ่งนะครับ ก็มานะครับ อ่านะครับส่วนมากนะครับจะมาก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับไม่ได้ปักหลักว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับได้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปักในหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับหรือหลักร้อยนะครับหรือท่านไหนนะครับที่อยากจะให้ผมนะครับคำนวณสูตรนะครับหาหลักสิบนะครับ อ่าคำนวณสูตรใหม่นะครับเนาะหลักหน่วยนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์บอกกันข้างล่างใต้คลิปมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับหวยเด็ดจัดไปก็ต้องจัดให้นะครับอ่านะครับต่อไปนะครับเป็นอีกสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรนะครับหาเลขเด่นงวดที่แล้วนะครับเป็นสูตรเด่นล่างเนาะแต่งวดที่แล้วมาบนนะครับ มาบนนะครับสูตรนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นชื่อสูตรว่าสูตร นะครับล่าง ห้าเก้านะครับ ก็เหมือนกันนะครับเข้ามาเรื่อยๆก็มาหลุดงวดที่เก้าเก้าเก้าเยอะนั่นเลยครับ <laughs> เออนะครับก็มาดูงวดวันที่หนึ่งนะครับ ตุลาคมนะครับเอาผล ก็จะเอาผลก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือวันที่สิบหกกันยายนก็จะเป็นสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ดนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับเราจะนำ ก็คือจะเป็นในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นศูนย์แล้วก็หลัก หน่วยล่างก็จะเป็นเจ็ดนะครับบวกด้วยเลขคงที่นะครับของสูตรจะมีบวกเก้านะครับแล้วก็บวกหนึ่ง ก็จะเป็นเก้า เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกกันเข้าไปนะครับก็จะเป็นเจ็ดยังไม่ใช่ตัวเด่นครับมาบวกฝั่งนี้กันอีกนะครับก็นำหลัก สิบล่างนะครับแล้วก็หน่วยล่างมานะครับมาคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ ห้า สามเป็นสิบห้า เจ็ด สามนะครับเป็นยี่สิบเอ็ด บวกกันเข้าไปนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก นำตัวนี้แล้วครับก็จะเป็นเจ็ดกับหกบวกกัน เท่ากับสิบสามนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วย ต่อไปมาลบด้วยหนึ่งนะครับเลขคงที่ลบหนึ่งมาจากไหนนะครับก็เหมือนกันกับคงที่หนึ่ง เก้าตัวนี้นะครับสามกับสามนะครับ เท่ากับสอง เด่นนะครับเด่นนะครับล่างนะครับจะมีสามแล้วก็สองนะครับ ผลเลยนะครับผลที่ออกนะครับก็จะเป็น แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า เก้านะครับ มาไหมครับไม่มีนะครับไปเข้าบนเลยนะครับอ่านะครับบางท่านก็นำสูตรนี้นะครับไปจับกับอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะเป็นสูตรบนเนาะอ่าเอาบนเอาล่างนะครับจับสลับกันไปนะครับก็โชคดีนะครับก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะครับอย่างว่าที่ผมบอกไปเรื่อยๆนะครับคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องซื้อตามทุกสูตรนะครับหรือจะรอนะครับคลิปโค้งสุดท้ายนะครับ คลิปโค้งสุดท้ายผมน่าจะลงให้วันอาทิตย์นะครับยังไงก็รอติดตามนะครับโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วนะครับเข้าไปเด่นนะครับทั้งเด่นห้าแล้วก็เด่นสามเลยนะครับใครวิ่งไปก็รูดไปก็ยินดีด้วยครับสำหรับหวยไทยเนาะนะครับ ต่อไปเป็นงวดของวันที่สิบหกตุลาคมนะครับผม นำในหลัก ร้อยนะครับก็คือแปด แล้วก็หลักหน่วยล่างจะเป็นเก้า บวกด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็หนึ่ง ก็จะเป็นเจ็ด เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกกันได้เจ็ด ส่วนฝั่งนี้นะครับนำในหลัก สิบ ล่างหน่วยล่างนะครับคูณด้วยเลขคงที่สามทั้งสองตัว ห้า สามเป็นสิบห้า เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดบวกกันเป็นสอง เจ็ดบวกสองนะครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าลบด้วยเลขคงที่หนึ่งเท่ากับแปด จัดเลยครับสองตัวนี้ครับ เด่นล่างนะครับงวดที่แล้วหลุดไปเข้าบนนะครับงวดนี้นะครับอาจจะมาตามสูตรเหมือนเดิมนะครับอาจจะมาเด่นล่างนะครับก็เป็นได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้การันตีเนาะก็อาจจะมาบนก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับสูตรในงวด ที่แล้วนะครับอ่าครับสูตรล่างห้าเก้านะครับ นี่นี่ครับตอน เก้าเก้าอ่ะนะมาหลุดเก้าเก้านะครับก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับในงวดถัดมานะครับก็คืองวดวันที่ สิบหก นะครับกันยายนวันที่หนึ่ง กันยายนนะครับก็หลุดไปนะครับเก้าเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็กลับมาเข้าในหลักร้อยนะครับนะครับแล้วก็หลัก อ่านะครับหาล่างเนาะเออหลักร้อยเนี่ยก็มาเข้านะครับนี่นะครับในงวดนี้ห้าเจ็ดนะครับให้เด่นแปดเด่นเจ็ด ก็มาเข้าเจ็ดล่างนะครับในหลักหน่วยก็ไปแถมเข้าบนด้วยนี่เลยครับก็อาจจะมาล่างนะครับเป็นบางงวดนะครับหรืออาจจะมาบนนะครับส่วนมากก็จะมาล่างนะครับสูตรนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ